皆さんこんにちは Natty Rakuraku です Natty Rakuraku นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวมหาวิทยาลัยฮอกไกโด มหาวิทยาลัยในฝันของใครหลาย ๆ คนนะคะ เราจะมาชมใบไม้เปลี่ยนสีที่กำลังสวยเลยนะคะ วิธีเดินทางเดินทางจากสถานีซัปโปโรเดินไปที่มหาวิทยาลัยประมาณ สิบ นาทีได้ค่ะ
ตอนนี้เราเดินออกมาจาก สถานีรถไฟ เจ อาร์ จากไดมารูนะคะ ตอนนี้ไม่แออัดมากแล้วก็ถอดแมสได้แล้ว เดินไปเริ่มเหนื่อยค่ะ แล้วก็หิวด้วย สงสัยต้องไปฝากท้องในมหาลัย ไม่รู้น้องๆเขากินอะไรกันเนาะ เดี๋ยวเราไปลองชิมดู ตอนนี้เดินมาถึงที่ North แปด West ห้า นะคะ มันก็จะมีประตูทางเข้า แล้วนี่ที่สะดุดก็คือมีร้านอาหารไทยด้วย แถวมหาลัยเขามีร้านอาหารไทยด้วยนะทุกคน หรือว่าเราจะกินอาหารไทยที่นี่ดีวะ ไม่ได้ Nope. ไม่ได้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในมหาวิทยาลัยฮอกไกโดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องสมุด ห้องสมุดนะคะ คนนอกห้ามเข้า แต่ว่า อุ้ยแมลงเยอะมาก แมลงพวกนี้นี่คือแมลง
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย
ยูกิมุชิอ่ะ ก็คือแบบเหมือน แมลงที่มันจะออกมาก่อนที่หน้าหนาวจะเริ่ม เป็นโรงอาหารนะ ตรงนั้นเป็นโรงอาหารนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้คุณรูปปั้นคุณคลาร์กนะคะ ต้นแปะก๊วย ต้นนี้ก็สวยสวย อยู่หน้าแผนก Economic and Business นะคะ เดินเข้ามานี่ได้ยินเสียงภาษาอังกฤษเยอะมากที่สุดเท่าที่เคยอยู่ในฮอกไกโดมา คณะ Public Policy Law School Humanity and Social Science Building
Okay.
เห็นแต่ความสวย พูดคำว่าสวยไม่รู้กี่คำแล้ว มาถึงตรงนี้ ตรงนี้เป็นคณะวิทย์นะคะ ดูดีมากเลยนะ ทุกคนน่าจะต้องใช้จักรยานเนาะ เพราะว่าในมหาลัยมันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ไกลมากเลยอะ อันนี้ก็เป็นคณะวิทย์นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง Poplar Avenue นะคะ นี่ค่ะ เข้าทางนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ต้นป๊อปล่า เย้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 เดินมาถึงแล้ว ต้นไม้ใหญ่มาก แล้วก็ดูมีเสน่ห์นะคะ บอกเลยว่าฤดูนี้เป็นฤดูฮิวใจสุดๆไปเลยนะคะ ชอบฤดูนี้มากเลยนะ อากาศมันเย็นแต่มันไม่ได้หนาวมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีต้นไม้สวยๆให้ดู มันดูแบบว่าเหมือนมาฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะแบบมาฮิวใจตัวเอง หรือว่าอยากจะมาเดทนะเนี่ยว่ามันเหมาะมากเลยนะคะ กับคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ มาที่กิงโกะแอเวนิวแล้วนะคะ สุดยอดเลย สวยมาก ต้องมานะ โอ้ยแมลงติดหัว ต้องมานะ กิงโกะเอเวนิวนะคะ เป็นถนนสายต้นแปะก๊วยอะค่ะ สวยมาก แต่งตัวเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มีอะไรสักอย่าง 野菜販売してる อ๋อ เข้าไปดูนิดนึง はいโอ้ไป出してる <laughs> เก่งกีเก่งกี เราไปดูยาไส้ก็คือเอ่อผักนะคะ ที่นี่ลืมบอกไปว่าชื่อสั้นๆของเราเรียกมหาลัยนี้ว่าฮกคุไดนะคะ
Okay.
ที่นี่มีผักขายค่ะ มันนะคะ มีมันหวาน มันไม่หวานนะคะ โอ้ มีฟักทอง มีพายฟักทอง แล้วก็มีพวกถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงถั่วเหลือง มีหอมแดง อุ๊ย หอมเบลเลอร์เลย หอมแดง โอ้ เยอะ ชิตาเกะ สวยโอ้อยากได้มั้งสองร้อยสองร้อยห้าสิบเยน อยากได้อ่ะ เอ้ยไม่ใช่บีทรูทด้วยโกดูราบีโกดูราบี ได้เสียตังค์แล้วเราこれ二つください。โอ้โหโอ้โหโอ้โหสลัดได้โอ้โหひゃくさんじゅうเยนร้อยสามสิบこれもください。อ่ะผักชี ผักชีผักชีผักชีร้อยเยนผักชีโมお願いします。ごひゃくはちじゅうเยนはい。ごひゃくはちじゅうเยน
のお返しです。
はい、ありがとうございます。買う予定はなかったけど見に来ただけ。でもすごいね、野菜。
ありがとうございます。
ありがとうございます。この野菜はどこの野菜ですか？
十勝の広尾町っていうところから。
ああ、そんな遠いところまで。 <laughs> ありがとうございます。เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ในมาเช่นิดนึงว่าเขาขายอะไรนะคะ อันนี้มีที่วางร่มปกตินะคะ
เนื่องจากนัดเดินรอบมหาลัยนะคะ ตอนนี้ก็หิวมากจะกินวัวได้ทั้งตัวแล้วนะคะ ก็เลยมาฝากท้องที่นี่ละค่ะ แนะนำเลยคาเฟ่ประจำมหาวิทยาลัยฮอกไกโดนะคะฮกคุไดมาเช่ค่ะ
はいはい
มหาวิทยาลัยฮอกไกโดนะคะ เขาขึ้นชื่อมากๆเลยเรื่องเกษตรกรรมนะคะ เขามีฟาร์มเป็นของตัวเอง มีฟาร์มวัวด้วยนะคะ
牛乳もある。
はい、ございます。で、こちらがカフェラテのアイスです。
カフェラテアイอ๋อ นม นมจากมหาวิทยาลัยฮอกไกโด ใส่ ไม่ค่อยหิวนะ <laughs> ครึ่งแก้ว นมมหาลัยฮอกไกโดเป็นไงบ้าง ลองชิมก่อน อิตาดากิมัส อืม หวานมากเลยอะ นี่ถ้าเราโตที่ฮอกไกโดเราคงชอบนมมากเลย หอมมาก หอมแบบมันหอมมาก มีความหวานหอมละมุนละเมียดดี สด
ระหว่างรออาหารแล้วก็มาสาระกันสักนิดนึงนะคะ มหาวิทยาลัยฮอกไกโดแห่งนี้นะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็เป็นแค่วิทยาลัยเกษตรซัปโปโรค่ะ ผอ.กรรมาธิการพัฒนาฮอกไกโดคุณคุโรดะคิโยทากะได้เดินทางไปอเมริกานะคะ ไปดูงาน ได้เก็บความคิดไอเดียใหม่ๆมาจากทางนั้น และต่อมาได้มีดร.คาร์ควิลเลียมเป็นรองอาจารย์ใหญ่วิทยาลัยซัปโปโรคนแรก และต่อมาก็ยังคงจ้างบุคลากรจากอเมริกาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละท่านก็จะสอนเกี่ยวกับเคมีพฤกษาศาสตร์เกษตรศาสตร์วิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
鉄板は熱いのでお気をつけください。
โห น่ากินมากทุกคน ไม่รู้ว่าเราหิวหรือว่ายังไงนะคะ นี้รวมนมขวดขวดที่นัดดื่มหมดไปแล้วนะคะ ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนเท่านั้นค่ะ ดูสิคะ น่ากินมาก มาตัดแล้วนะ โอ้ เป็นไงบ้าง อืม ว้าว หน้าตาดี น่าจะอร่อยนะคะ ผักนี่ก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากฟาร์มในมหาวิทยาลัยนะคะ มีฟักทอง บรอกโคลี แครอท มันฝรั่งนะคะ ขนมปังของเขาก็แบบเกรียมเบาๆข้างนอกค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซุปผักดูรสชาติไม่น่าจะเค็มมากนะคะ
ได้กินแล้ว
มา เรามาลองทานกันค่ะ อิตาดากิมัส เนื้อหนึบหนึบชีสหนับหนับอร่อยมากเลยค่ะ เรามาลองชิมน้ำซุปกันนะคะ น้ำซุปมีผักกรึบๆหน่อยๆนะคะ ผักรสชาติก็ไม่แย่ค่ะ พอกินได้
เนื้อนุ่มดีอ่ะ อ๋อร้อนไปถึงทรวงอก อืมฟักทองสีเข้มข้นมาก ฟักทองอร่อยมาก แซ่บ มัน หวาน กินได้ทั้งเปลือก อืม มันฝรั่งของ ฮอกไกโดต้องกินนะคะ ลูกคือแบบสดมาก อืม สดเหมือนเพิ่งดึงออกมาจากสวนเมื่อกี้เลย ต้องลอง ต้องลอง นินจิน หวานมากจริงๆ สด อืม อืม ชีส
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ